ไวอาก้าเนี่ยไม่ได้บอกว่ากินไปปุ๊บ ขึ้นมา 100%นะ อยากใช้นาน อยากจะได้หลายน้ำนะอยากจะได้หลายวัน ผมมีอาหารเสริมอยู่ ผมสามารถทานร่วมกันได้ไหม ยาในการรักษาพวกกลุ่มน้องชายไม่แข็งนะครับ กลุ่มทางการแพทย์เราจะเรียกว่า PD5 inhibitor ถ้าเราพอรู้จัก ก็จะเรียกว่ากลุ่มยาไวอาก้านั่นเองนะ ไวอาก้าเนี่ยกลไกของมันนะทำหน้าที่ในการขยายหลอดเลือด กินเข้าไป หลอดเลือดจะขยาย แล้วก็ทำให้บริเวณของเลือดมาเลี้ยงบริเวณน้องชายที่มากขึ้นอวัยวะเพศก็จะแข็งขึ้น แข็งนานขึ้นนะครับ แต่ว่ากลไกของยาพวกนี้ ไม่ได้บอกว่ากินไปปุ๊บ ขึ้นมา 100% นะ มันเป็นแค่การช่วยแปลว่าการที่เราจะรับประทานยาพวกนี้มันจะต้องมีสิ่งกระตุ้นหรือสิ่งเร้าเหมือนกัน การทานยาก็อาจจะมีผลข้างเคียงแปลว่าส่วนใหญ่ก็ควรจะอยู่ในดุลยพินิจของแพทย์นะครับเนาะยาพวกนี้แน่นอนว่ามันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีของมันก็แน่นอนคือเพิ่มสมรรถภาพทางเพศเนาะแต่ว่าถ้าเรากินเกินขนาดหรือว่ากินโดยที่ไม่ได้มีข้อบ่งชี้หรือว่าเราไม่ทราบข้อห้ามของการรับประทานยามันก็อาจจะเกิดผลร้ายตามมาได้นะครับ โดยส่วนใหญ่การรับประทานยาไวอากร้าเนี่ยแน่นอนว่า ถ้าเรามีข้อห้ามบางอย่างเนาะเช่นคนไข้มีโรคหัวใจกินยาอมใต้ลิ้นพอเรากินยาไวอากร้าไปปุ๊บความดันมันจะตกมากแต่ว่าถ้าคนไข้ไม่ได้มีโรคประจำตัวหรือไม่ได้มีข้อห้ามโดยส่วนใหญ่ safety profile ของยาไม่ได้มีผลอะไรก็สามารถรับประทานยาได้ซึ่งจริงๆการรักษากลุ่มพวกน้องชายไม่แข็งการรับประทานยาไวอาก้าก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกนะครับ ผมมีอาหารเสริมอยู่ผมสามารถทานร่วมกันได้ไหมกินแล้วมันจะช่วยเพิ่มพลังได้ไหมอีก บูสต์เข้าไปอีกได้ไหมอยากใช้นานอยากจะได้หลายน้ำนะอยากจะได้หลายวันคราวนี้ผมอยากจะอธิบายอย่างนี้นะครับอาหารเสริมเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเขาผสมอะไรบ้างทางอเมริกาเนี่ยเขาก็ไปศึกษามาเลยไปรวบรวมมาเลย อาหารเสริมเกือบทุกชนิดโดยชนิดที่เป็นเรื่องของสมรรถภาพทางเพศเนี่ย สรุปเลยว่าพบว่าใน 50% เนี่ยเกือบอาหารเสริมทุกชนิดที่มีสรรพคุณเคลมเรื่องสมรรถภาพทางเพศเนี่ย 47% หรือเกือบ 50% ก็คือผสมไวอาก้าไปอยู่แล้ว มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าเวลาคนไข้กินอาหารเสริมรู้สึกว่ามันพองขึ้น มันใช้งานได้มากขึ้นเพราะว่ามันก็คือมียาไวอาก้าผสมอยู่มันก็เลยเป็นคำถามที่ว่าเราทานยาร่วมกับไวอาก้าได้ไหม ผมก็จะคงคำตอบว่า อาจจะไม่ค่อยแนะนำมันก็จะกลายเป็นว่าระดับยามันก็จะเป็น2เท่าขึ้นไปใช่ไหมครับแถมเจอผลข้างเคียงมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ มีคนไข้มาปรึกษาบอกว่าไม่แข็งตัวคราวนี้ได้เจลตัวหนึ่งมาทาเป็นเจลไวอาก้าเหมือนกันมันก็มีงานวิจัยจากต่างประเทศเลยเป็น sexual medicine รวบรวมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเจลเป็นครีม ointment เป็นโลชั่นที่มีผสมไวอาก้าสรุปเลยง่ายๆว่า อัตราการสำเร็จหรืออัตราการตอบสนองน้อยมากครับ แค่ 30% เองในการที่จะช่วยในการแข็งตัวเมื่อเทียบกับยา